กับแท็กนะครับ84ตัว Channel นะครับในนี้เราจะมาผัดคะน้าหมูกรอบนะครับ ปอกเอาแข็งๆที่มันแก่นะครับออกนะครับ เราออกนะครับ เลย เดี๋ยวเรามาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นซอยนะครับซอยหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเอาสำหรับไปผัดนะครับ โอเคอย่าไปล้างน้ำทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวเราไปซอยไปหั่นกันครับ นะครับ คะน้าล้างทำความสะอาดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาหั่นซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปผัด ครับเราก็หั่นซอยนะครับชิ้นประมาณนี้นะครับ นะครับหั่นซอยประมาณนี้นะครับ หั่นเสร็จแล้วนะครับผัดคะน้านะครับ ครับ เราจะมาผัด หมูกรอบใส่คะน้านะครับคะน้าหมูกรอบนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ คะน้าเรา ล้างทำความสะอาดหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับนี่หมูกรอบ พริกกระเทียมนะครับ เอาตำ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับเอาพอประมาณนะครับนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจียมกระทะผัดกันเลยครับ ครับใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับ ครับพริกกระเทียม ครับตามด้วยหมูกรอบเลยนะครับ ครับใส่น้ำปลาลงไปเลยนะครับ ช้อนหนึ่ง ครับน้ำตาลนะครับ รสดีนะครับรสดีครับ ชูรสนะครับพอ หอยนะครับ น้ำมันหอยนะครับ ใส่2ช้อนนะครับครับ ครับ เดี๋ยวตามด้วยเอาต้นมันใส่ก่อนนะครับต้นคะน้านะครับ ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ครับตักใส่จานเลยนะครับ ครับคะน้าหมูกรอบนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ